เราเสนออยู่ในห้องประชุม
ครับ
กรรมการอยู่มาประชุมกันเมื่อก่อนนี่ค่ะ คือเป็นแนวคิดใหม่ๆว่าช่วงที่อบตเพิ่นไปแจกเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ
ครับ
เห็นผู้เฒ่าเราก็เรียกโตนเพราะว่าตามปกติก็เป็นจิตอาสาเวลาวันเสาร์วันหยังก็ไปซอยเพิ่นอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วพอดีพี่ดาวเริ่มมีโครงการว่าอยากอยากชวนอสมออกไปวัดคัดกรองโดยที่บ่บ่บ่ต้องรบกวน ทางอบตเราก็บ่ต้องรบกวนทางพีซียูสินะคะ คืออยากดำเนินการกันเองแต่ว่าบัดนี้เพิ่นได้ว่าคือบ่เขียนโครงการตามที่จริงเราก็บ่อันนั้นแต่ว่าพี่ดาวอยากเพิ่มเข้ามาอีกว่าอยากมีข้าวต้มแล้วค่ะเฮ็ดน้ำสมุนไพร โดยที่พี่ดาวเฮ็ดผู้เดียวก็คือสิบ่ไหวก็อยากอยากหาจิตอาสาหลายๆคน เลยอยากเฮ็ดโครงการนี้แต่ว่าคือคือคิดว่าเฮ็ดได้แน่นอนนะคะแต่ว่าอยากรู้ว่าโครงการสองสองอย่างเนี่ยเขาเขียนร่วมกันไปในอันเดียวกันในบ่ที่ว่าเป็นผู้นำออกกำลังกาย
ครับ
แล้วก็ที่ว่าได้ตั้งเงินเดือนให้เจ้าของค่ะก็คือจะเอามาใส่ค่าไฟ
ครับ
ค่าหยังวัดนะคะ
ครับ
เราวันนี้ก็เลยอยาก สิสิลองเฮ็ดเบิ่งว่าช่วงนี้จะพอมีเงินกองทุนตรงนี้นะคะเขาอยากใส่ประโยชน์ให้เต็มที่นะ สิพาผู้เฒ่าเดือดเดียดน้ำส่วนที่ไปคอย
ครับ ครับ
คอยคอยรับเบี้ยนะคะ
ครับ
แต่สิเฮ็ดหลายๆอย่างแต่ว่าอยากเขียนโครงการขึ้นมาก็เลยอยากขอคำแนะนำเพิ่นนะคะ
งั้นเข้าใจเข้าใจพี่ดาวแล้ว เหมือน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 อบตตะโกอาดูแลผู้สูงอายุ อันนี้คือทำเป็นเดือน ถ้าเสนอให้พี่ดาวเนาะให้ให้ให้คณะกรรมการเบิกจ่ายให้เป็นรายงวด เพราะว่าเราทำทุกเดือนถูกไหมครับ คือแต่ละเดือนก็คือนัดผู้สูงอายุมาที่จะรับเบี้ยยังชีพถูกไหมทีนี้ทีนี้ทุกเดือนทุกเดือนหนึ่งปีมีสิบสองเดือนพี่ดาวก็ทำหนึ่งปีสิบสองครั้งรับเป็นงวดงวดละสมมติว่าพี่ดาวก็เอา เอาสามหมื่นหกอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือเดือนละก็คือพี่ดาวจะได้เดือนละสามพันเดือนที่หนึ่งมกราสามพันแล้วก็ส่งเงิน รายงานคืนเงินให้เขาสามพันแล้วก็เดือนกุมภาก็อีกสามพันมกราก็มีนาเมษาก็สามพันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็คือหนึ่งปีก็คือมันจะจบในหนึ่งโครงการแบบนี้จะดีนะครับทีนี้ในแผนงานโครงการที่ดาวต้องบอกว่าเดือนที่หนึ่งจะทำอะไรเดือนที่หนึ่งจะมีข้าวต้มเพื่อสุขภาพเป็นข้าวต้มปลาข้าวกล้องอะไรพวกนี้นะครับเดือนที่สองลูกประคบสมุนไพรอย่างเงี้ยก็คือทำลูกประคบแล้วก็นวดให้กับผู้สูงอายุเดือนที่สี่นวดกดจุดเท้าคลายเครียดพวกนี้นะครับก็คือจะไปกดจุดให้ก็คือทำแต่ละเดือนไปแต่เดือนต้องมีแผนงานโครงการว่าเราจะทำอะไรรวมแล้วสิบสองเดือนสิบสองกิจกรรมพอทำกิจกรรมที่หนึ่งคือว่าเดือนมกราเขานัดแจกเบี้ยยังชีพวันที่สิบใช่ไหมครับเออสมมติว่าวันที่สิบมกราพี่ดาวก็รับเงินในวันที่สิบแล้วก็ทำว่าทำกิจกรรมอะไรพอวันที่ยี่สิบพี่ดาวก็ส่งรายงานของเดือนมกราเข้าไปแล้วก็รับเงินของเดือนกุมภาออกมาที่ทำต่อต่อไปเรื่อยๆให้ทำโครงการนะครับทำโครงการแให้บอกว่าแต่ละเดือนทำกิจกรรมอะไรนะครับรายงานพื้นที่เท่าไหร่แล้วข้อตกลงที่เจ้าหน้าที่เขาทำก็น่าจะเป็นแบบจ่ายตามข้อตกลงเป็นรายงวดรวมแล้วสิบสองงวดนะครับรวมแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ก็บอกมาในในข้อตกลงนะครับพี่ดาวเปิดเปิดดูตรงนี้ก็ได้
จังไดค่ะจันก็เดี๋ยวถามนอกรอบดีกว่าค่ะมันมันเสียเวลาผู้อื่นเพิ่นนะคะ
ไม่ไม่ครับ ตรงหน้าหนึ่งร้อยหกเห็นไหมครับหน้าหนึ่งร้อยหกครับทุกคนเปิดหน้าหนึ่งร้อยหกนะครับ เอกสารที่เราแนบบันทึกในวงเล็บสองนะครับมี สองจุดหนึ่ง รายละเอียดโครงการใช่ไหมครับแล้วก็ให้โครงการไปโดยที่ดาวก็ต้องบอกว่ามีโครงการคืออะไรทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ก็ สองจุดสอง คือรายละเอียดของงวดเงินนะครับว่าจ่ายเป็นกี่งวดงวดละเท่าไหร่จ่ายเมื่อไหร่เห็นไหมครับตรงนี้เราก็จะบอกได้ว่าเดือนมกราเราจ่ายงวดที่หนึ่งกี่บาทจ่ายวันที่เท่าไหร่ จ่ายทุกวันที่สิบมกราจ่ายทุกวันที่สิบของเดือนอะไรพวกนี้นะครับก็คือข้อ สองจุดสอง ต้องบอกว่าเป็นจำนวนกี่งวดนะครับพี่ดาวก็จะได้รับเงินตามตามก็คือทำบันทึกข้อตกลงตรงนี้นะครับบันทึกเดียวแล้วก็รับเงินทั้งปีเป็นงวดแล้วก็ ส่งรายงานมาทั้งหมดนะครับถ้ารับเงินไปสิบงวดก็ส่งรายงานมาสิบงวดนะครับเพราะว่ารายงานการการทำกิจกรรมต้องส่งมาด้วยครับเป็นงวดงวดไปนะครับเพราะกับการรับเงินในงวดต่อไปนะครับแบบนี้มันมันจะดีมันจะมีผลในการที่จะสามารถวัดปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะครับซึ่งเรารู้กลุ่มเป้าหมายแน่นอนเช่นผู้สูงอายุหมู่บ้านนี้เรารู้แล้วว่ามันมีทั้งหมดห้าสิบคนใช่ไหมครับก็คือเป้าหมายเรามีห้าสิบคนเราสามารถทำได้ทั้งปีว่าภายในห้าสิบคนนี้นะครับตั้งแต่ต้นปีถึงเดือน สิ้นปีเนี่ยเขามีมีพฤติกรรมอย่างไรสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ไหมสุขภาพก็ดีขึ้นไหมนะครับมารับเงิน เดือนแต่ละเดือนหกร้อยแปดร้อยหรืออะไรประมาณนี้แล้วได้ทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพให้เขาแล้วเขาป่วยมากขึ้นไหมอะไรพวกนี้เราสามารถวัดได้นะครับเป็นกิจกรรมที่ดีเนาะ ถ้ากิจกรรมที่มัน ผมคิดว่านะครับถ้ากิจกรรมที่มันตุ้มเดียวเนี่ยนะครับมัน มันวัดผลไม่ไม่ค่อยได้นะครับถ้ามีกิจกรรมแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปทั้งปีเราสามารถที่จะติดตามและวัดผลของผู้ป่วยได้เนาะนะครับเช่นเช่นเบาหวานเหมือนกันนะครับถ้าทำครั้งเดียวว่าตรวจวัดคัดกรองนะครับหนึ่งปีนะครับทำครั้งเดียวเนี้ยก็ไม่ผ่านเกณฑ์มันต้องสองครั้งปีหนึ่งอย่างน้อยคนนี้ต้องตรวจสองครั้งอย่างนี้ตรวจในภาคประชาชนทีหนึ่งแล้วก็ส่งต่อรพอีกทีหนึ่งแล้วก็อบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับมันต้องต่อเนื่องกันไปหลายๆครั้งนะครับ
ดีบ้านที่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือ พี ซี ยู เพิ่นก็สิมีกลุ่มเสี่ยงเพิ่นก็ดูแล กลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะคะแต่คือห่วงผู้สูงอายุว่าเพิ่นบ่ใครไปหาหมอสินะคะเราก็บ่ใครได้ไปคลุกคลีกับผู้ใดก็เลยบ่มีผู้ให้ความรู้ได้นะคะ ก็อสมนี่ แต่มีความรู้หลายเติบหมอเพิ่นเพิ่นสอนมาดีเติบอยู่ค่ะหมอเพิ่นเป็นผู้ที่ดีเติบอยู่ค่ะแต่คือว่า เฮ็ดตัวชี้วัด สูงเท่าใดความเอวเท่าใดน้ำหนักเท่าใดเราก็สามารถที่จะบอกได้ว่าผอมเกินไปอ้วนเกินไปหรือมาตรฐานแล้วจังซี่นะคะแต่อยากอยากเฮ็ดตรงนี้ให้มันต่อเนื่องแล้วก็ถาวรนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ตอบค่ะ
ครับ ผมก็บอกว่าผมต่อไปพี่ดาวจะได้ประโยชน์ว่า นะครับสำหรับเรื่องของตัวชี้วัดอย่างต่างๆเช่น เอ็ม บี ไอ หรืออย่างนี้นะครับทางเกณฑ์ของคุณหมอเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับตรงนี้คงจะบ่ยากเนาะนะครับเพราะว่า น้องต้นหอมเก่งอยู่แล้วนะครับ
ส่วนมากแล้วหมอเพิ่นบ่มีเวลานะคะเข้าใจว่าหมองานหลายแล้วอสมอยู่ในพื้นที่ตลอดเขาก็ต้องดูแลพื้นที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าหมอเพิ่นบ่มีเวลาก็ปีละสองเทื่อคัดกรองจังซี่ค่ะถ้าเฮาเฮ็ดได้ทุกเดือนมันก็สิได้เช็คผู้สูงอายุได้อีกก็สิเป็นผลดีกับชุมชนนะคะ
ครับขออนุญาตถามเพิ่มเติมนะว่า อ่า แต่ละเดือนน่ะโครงการของพวกเขานี่ซ้ำกันได้บ่อ่าสมมติว่าจังเดือนนี้อ่าผู้เฒ่าไปรอรับเบี้ยยังชีพครับเฮาก็มีข้าวต้มครับโครงการข้าวต้มมาให้ผู้เฒ่ารับประทาน ครับโครงการอ่าเดือนต่อไปน่ะ เฮาสิมีโครงการเก่าคือข้าวต้มคือเก่าน่ะครับมาให้ผู้เฒ่ากินอีกจังซี่มันเป็นโครงการซ้ำกันน่ะมันสิได้บ่จังซี่ครับ
ผมขออนุญาตสักหน่อยนะครับขอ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 เรียนอีกนะครับ ผมอยากทราบว่าทางอบตเนี่ยเพิ่นบอกกำหนดไว้ว่าเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกามาจ่ายเบี้ยยังชีพนี่นะเขาสิบอกให้ผู้เฒ่ามารอรับเบี้ยยังชีพตั้งแต่ อ่าเพิ่นว่าสิบสองเขาสิไปเก้าโมงบ่ไหนต้องรอแบบไหน
ต้มข้าวต้มมากินถ่าเลย
บอกคือว่าสมมติว่าอบตวันนี้เราจะไปจ่ายเบี้ยยังชีพเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาของบ้านโนนธาตุหมู่หนึ่งนี่นะ
เออ
ของหมู่หมู่หนึ่งเนี่ยเขาจะไป สิบสองนาฬิกานี่นะคืออบตเขาจะไปเที่ยงนี่นะ
ครับ
เข้าผู้ไปประกาศนี่ก็ต้องไปบอกเพิ่น เวลาพ่อหมอข้อจองสิบอกสมควรบ่นี่นะ เขาต้องไปบอกเพิ่นก่อนว่า ไปนะไปรอเบี้ยยังชีพต้องมีข้าวต้มให้กินที่บอกนี่จังไหน
มันมันต้องมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าล่ะค่ะ ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าเพราะว่าถ้าถ้าท่านเป็นแบบนี้ก็คือเฮาสิเพิ่มเติมกิจกรรมให้ผู้สูงอายุที่มีการพายืดเหยียด เพราะว่าตามปกติเพิ่นสิเอิ้นออกไปเอาเงินซื่อๆนะคะถ้าเฮามีตรงนี้มาก็คือเฮาประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมล่ะค่ะ
ขออนุญาตแลกเปลี่ยนนะคะที่พอชูถามในเรื่องของข้าวต้มนะคะคือจังของโนนแจที่มีโครงการโครงการพัฒนาคลินิกในผู้ป่วยคลินิกเบาหวานความดันนะคะกิจกรรมตรงนี้คือการคือระหว่างที่คนไข้มาเจาะเบาหวานนั่นนะคะว่าจะเสร็จกิจกรรมนี่มันนานก็จะเป็นโครงก็จะมีข้าวกับข้าวรอให้กินแม่นบ่ค่ะในโครงการมันก็จะกำหนดว่าในปีนึงอ่ะเขาจะเห็นจักเทื่อ แม่นบ่ค่ะเพราะจะเทือต่อไปมันก็เฮ็ดอันเดียวกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นโครงการเดียวกันนะคะเพราะจะหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมก็จะค่อยจะเบิกจากเงินกองทุนนะคะก็เป็นกิจกรรมเดียวกันแต่เวลาเขาเขียนเขาเขียนรายละเอียดในโครงการในกิจกรรมที่เขาเขียนค่ะ